ล้ำหน้าโชว์
มีหลักฐานยืนยันว่า iPhone ตัวใหม่ที่จะเปิดตัวภายในเดือนเมษายนนี้ ไม่ใช่ iPhone 9 แต่มันจะใช้ชื่อว่า iPhone SE เหมือนเดิม ลือกันไปใหญ่เลยนะครับ iPhone 9 iPhone 9 มีรูปหลุดตุ๊ดๆๆออกมานะครับ ผมว่าเอ๊ะ Apple ไม่น่าคิดสั้นที่จะตั้งชื่อ iPhone ตัวนี้ว่า iPhone 9 มันเป็นชื่อที่ขังตัวเองอยู่ได้เลขเดียวเลยนะ มันไปเลขอื่นก็ไม่ได้นะ iPhone 10 ก็มีแล้ว iPhone 8 ก็มีแล้ว ตั้งชื่อตัวนี้เป็น iPhone 9 แล้วปีหน้าตั้งชื่อว่าอะไร iPhone 9.1 เหรอ โอ้โหผมว่า Apple ไม่น่าคิดสั้นขนาดนั้นครับ แล้วจริง ๆ แล้วไอ้ตัวนี้มันมีพื้นฐานมาจาก iPhone SE นะครับ ก็คือรุ่น Special Edition นั่นเอง ซึ่ง Apple เนี่ยเขาตั้งชื่อนี้เอาไว้เพราะว่าอะไร มันชื่อ SE เนี่ยมันใช้ได้เรื่อยๆนะ มันไม่ต้องตั้งชื่อเป็นชื่อรุ่นเป็นเลขแบบต่อกันไปเรื่อยๆ มันเรียกว่า iPhone SE เฉยๆ ประจำปีนั้นได้ เช่น ปีนี้ออกก็เป็น iPhone SE 2020 แล้วไม่ต้องออกทุกปี เพราะว่ามันเป็น Special Edition จะออกเมื่อไหร่ก็ได้ 3-4 ปีออกทีนึงก็ไม่น่าเกลียดไม่มีใครว่า ชื่อนี้ดีอยู่แล้ว มันมีหลักฐานล่าสุดครับที่หลุดออกมานะครับว่า iPhone ตัวใหม่เขามีข่าวว่าจะเปิดตัวสิ้นเดือนเมษายนนี้ คือไม่ว่าจะโควิดสถานการณ์อะไรก็ตามแต่โรงงานจะผลิตได้หรือไม่ Apple ได้เหมือนออกมาประกาศความพร้อมบอก vendor ต่างๆ แล้วว่าเปิดตัวแน่นอน แต่จะชื่ออะไรนะครับ มาดูข่าวนี้กัน เป็นไปได้ว่ามันจะใช้ชื่อ iPhone SE เพราะว่าข้อมูลนี้นะครับไปเจอในหน้าอุปกรณ์เสริมของ Belkin InvisiGlass Ultra บนเว็บไซต์ของ Apple เองครับ บอกว่าเป็นฟิล์มกระจกขนาด 4.7 นิ้วสำหรับ iPhone SE บางคนบอก อ้าว ก็หมายถึง SE รุ่นเก่าไงที่ขายอยู่ไม่ใช่ครับ iPhone SE รุ่นที่ขายอยู่รุ่นเก่าคือรุ่นที่ออกมาในปี 2016 ครับ จะมีหน้าจอแค่ 4.0 นิ้วเท่านั้น ถ้าตัวนี้เป็นขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้ว แล้วใช้คำว่า iPhone SE มันคือ iPhone ตัวใหม่ที่จะเปิดตัวสิ้นเดือนนี้แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่ลือๆว่า iPhone 9 iPhone 9 ก็ลบตัวเลขนี้ทิ้งไปนะครับ มันน่าจะเป็นเพราะว่าอันนี้หลุดมาจากบนเว็บไซต์ Apple เองเลยนะครับ หลักฐานยืนยันสักขนาดนี้ แสดงว่าเขาถูกเรียกว่า iPhone SE ประจำปี 2020 แน่นอน แล้วก็มีข่าวหลุดออกมาจาก 9 to 5 ว่าตัวนี้นะครับจะมี 3 สีให้เลือก นั่นก็คือขาวดำแล้วก็สีแดง Product Red มีความจุ 64 128 256 กิกนี่ส่วนราคาที่ลือกันว่าถูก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 รอดูตอนเปิดตัวเถอะ อย่าไปเชื่อมากว่ามันจะถูก ผมว่า Apple ไม่เคยขายของถูก รอดูเถอะ
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้